ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เขา real time ไง แล้วถ่ายหนู real time ตอนดูหนูยักษ์อะ
แล้วนี่งอมมากเลยว่าออกปะ นครนายก พัดมาแล้วจ้าบ้านจะพังถามจริง
โอ้ มันไล่มาเหรอ
พ่อมันจะไล่ไปถึงบ้านเราปะ พี่แอนข้างนอกดูมีทีท่าว่าฝนจะตกอีกไหม เลิศ ไม่มีค่ะ
มันไม่มืดเหมือนวันนั้นวันนั้นเนี่ยมันมืด
มันไม่
อ้าววันนี้ก็แสดงว่าเราก็ไม่โดนอะดิ
ไม่โดนเดี๋ยวจะไปเป่าคาถาหน้าบ้านหน่อย
ซึ่งกระเป๋าค่ะ
ยืนถอดเสื้อยืนถอดเสื้อไล่
ก็
พี่โรดมาแล้วจ้าปากช่องก็มาแล้วคิดถึงมาดามมุกแล้วนะคะพี่พี่ปัญญาเลยอะอาทิตย์นี้พายุร้อนจะมาอีกแล้วค่ะ ฟ้ามืดมัวดินเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์
อังกอร์ไม่ไม่ปังเลยอะพี่เก่ง ยายจุ๋ม
อังกอร์
ยายจุ๋มก็อังกอร์ทั้งวันเหมือนกันนะแปรปรวนมากฟ้าวิปริตก็คืออะไรว่าฉีดน้ำใส่หลังคาให้สัตว์เลี้ยง
โมเดลเดี๋ยวเอา เฮ้ยเขาฉีดย้อนไอ้แผ่นนั้นนะป่ะถ้าฉีดย้อนแผ่นฝ้าเปียกแน่เลยนะ
เออ
แผ่นอะไร
ก็ต้องฉีดให้มันลงอย่างนี้นะไม่ใช่ฉีดเข้าไปอย่างนี้นะฝ้าข้างล่าง
ก็เขาฉีดใส่หลังคาเฉย
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงถ้าฉีดย้อนสอนมันก็เสร็จเลย
แล้วสรุปก็คือตอนนี้
โอ้ย
พ่อนี่ก็หาเรื่องเป็นไรอ่ะ
เดินเดินไปดู
แล้วรูมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่เดินแล้วมาเดินตรงเล็กๆแล้วถ้าล้มไปคือทำไงตัวเองประกันก็ไม่มี โอ้ โรงพยาบาลอีกแล้วลำบากโทรหาผอ.โรงพยาบาลอีก แม่เขาไปกับลูกชายสุดที่รักเขาวันนี้เขากลับมาเขาคงคุยกันแล้วแหละ แต่เขาก็แยกกันไปนี่
ไม่หรอกเขาไม่คุยหรอกไอ้คิวเช้าเนี่ยถามว่า
ไลฟ์อยู่นะ แม่พ่อชอบอะไรอยู่ลืมหรืออะไร ฮะ
จะรู้ไหม
เออ โอ้ ทำประกันให้พ่อด่วน
จะเป็นคนเกินส่วนเกินของบ้าน
เดี๋ยวหนูเป็นคนที่จะเดินออกไปเองบ้านหลังเนี้ย
แอนทำอะไรวะ
พี่จะอยู่พี่จะไม่ไปไหน
พี่เก่งพี่อยู่
จัดทีม
ทุกคนจะไม่อยู่พี่จะอยู่
จัดทีมอะไรใครให้จัด จัดทำไม
กบเช็ดกล้องด่วนมัวจริงอ้าวไม่ใช่ท้องฟ้ามัวเหรอเนี่ย ที่แท้ก็คือกล้องของเรานั่นเองที่มัว พ่อเจนได้ไปกำ ได้ไปหลังกำแพงหรือยังคะ หลังกำแพงคืออะไรอ่ะพ่อเจน
ร้องเพลงบ้างเลย
โมเดลเดี๋ยวเอาพัดลมไปด้วยนะ ร้านเค้กร้านเค้กแอร์สู้ไม่ไหว เอา
โมเดลซื้อน้ำมะนาวกลับมาฝากให้ด้วยเลยได้ไหม
มะนาวมวยมะนาวเหรอ
มะนาวปั่นธรรมดาเด้อ
ได้
ไม่รู้ค่ะว่าแม่เขาไปร่วมทำอะไรบ้างหรือเปล่าไม่ได้คุยกับแม่เลยจ้า ลองข้ามกำแพงขอโทษ พิมพ์ไม่หมด พ่อเร็วๆหนูขอคำปรึกษาอยู่เนี่ย
เรื่อง
เวลาเรารู้สึกไม่มี energy เราต้องทำยังไง
ก็วิ่งรอบหมู่บ้าน
หนูเคยคอยมีคนถามเหมือนกันบอกขอไฟในการทำงานแล้วหนูตอบว่าอะไรปะมองเงินในบัญชี หาเป้าให้เจอ ตอนนี้มันทำมองไงก็เท่านั้นอะเหมือนตามันเบลอ
ถามพี่ถามพี่มา เวลาไม่มีปุ๊บคิดถึงตอนที่ไม่มีงาน เราต้องการเงิน
แต่ตอนเนี้ยก็ไม่ไหวอยู่ดีอะพี่เก่ง
อ๋อเหรอ ต้องการพักอย่างเดียวหนู
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งก็ไม่ไหวไปเล่นเกม
ฮะ
ไปเล่นเกม
นะ
พี่เก่งบอกให้หนูบ้างขายของเขาเห็นมันแล้วมั้งเนี่ยให้หนูนั่งขายของอะ ลูกค้าไม่มีเงินจะซื้อแล้วตอนนี้ซื้อทุกวันเลย ทำบ้านต้องใช้เงินเราพูดเสียงดังเลยก็ได้ทางนั้นอะ ทำอะไรดีอะโทรไปอ้อนผู้ชายเล่น ลองไหมคอนเทนต์ เราอย่าปล่อยให้ชีวิตมันว่างเฮ้ยทำไมมันขี้เกียจขนาดนี้วะ อะไรอ่ะคิดถึงค่าไฟค่ะ ไหนลองโทรไปหาผู้ชายดิแล้วผู้ชายบอกเป็นไรอ่ะ
ฮัลโหล
ทำไมรับเร็วจังอ่ะ
ก็อยู่กับคอมอะค่ะ
นี่พี่ทำอะไรอ่ะ
อยู่หน้าคอมเลยเอาอะไรกะ
นี่พี่ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เหรอ กำลังพิมพ์งาน
หนูไม่มีกำลังใจในการทำงานเลยตอนนี้หนูทำไงดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยไงอ่ะหนูนอนแล้วนี่
หนูตื่นเที่ยงหนูตื่นบ่ายโมงแล้วหนูไม่ไหวหนูตื่นมาหนูไม่มีแรงเลยหนูแบบเพลียมากเลย
เมื่อวานเมื่อ เมื่อวานเด็กรังแกหนูเหรอ
แล้วหนูมันไม่ไหวอ่ะพี่ทำไงดี
เวลาหนูไปเล่นกับเด็กไปอย่างเงี้ยทุกทีเลยเนาะ
แล้วหนูปวดป่วยอะตอนนี้หนูเหมือนป่วยอะ
เมื่อวานเหนื่อยไหม
เมื่อวานก็เหนื่อยกับก็กลับมาไม่มีแรงแล้วอะ
ลูกลิงไงก็หนูอยากเลี้ยงเด็กไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ไหวแล้ว คอนเทนต์นี้ไม่ได้
แล้ว แล้วตอนวิ่งตามเด็กเหนื่อยมากจริง
ยังไงดีอะพี่พีทพี่พีทขอแรงกำลังใจในการทำงานหน่อยแล้วหนูไม่มี
พ่อ พ่อ
ว่า
แรงหนูไม่ไหวหนูหนูนอน
กิ่งส่งขึ้นรถแล้วปิดประตูส่งเลย
ๆเดี๋ยวนอนก่อนไหมคะ
หนูนอนอีกเหรอพี่พีทพี่เก่งว่ะพี่นี่แรงได้ไงอ่ะ
ใช่
<laughs> อะไรนะ
เขามีแรงทำงานได้ไงอ่ะ
เอา ไม่มันไม่เหนื่อยขนาดนั้นเมื่อวานแต่หนูดูเหนื่อย
ใช่บ้านทำไมหนูดูเหนื่อยขนาดนั้นน่ะ
จริงเพราะหนูวิ่งตามเด็กไง
ไม่มันหลายวันแล้วว่า
หนูไม่ไหวอ่ะ
แล้วเด็กไม่เหนื่อยเลยวิ่งอยู่แล้วนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เพชรทำไงเนี่ย
โอ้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 
พี่เก่งอ่ะ งั้นต่อไปพี่ทั้งทำงานแล้วทั้งเลี้ยงเด็กเลยนะบุ๋มไม่ไหวจริงๆบุ๋มขอผ่านเรื่องเนี้ย
<laughs>
แค่แค่นี้แหละ
ค่ะ
พี่เก่งว่ะ
อ่ะเคยถามเพื่อนที่มีลูกว่า เลี้ยงลูกเบื่อไหมเขาตอบแบบ ไม่นะเพราะว่าเด็กทุกวันไม่เหมือนกัน ตอบเป็นนางงามมากเลยอะ ทุกวันก็จะไม่เหมือนกัน
แม่บ้าน แม่บ้านก็ส่งนี่มาเก่ง
ส่งเลยพ่อ
ตอนที่พ่อถือยืนจับลำ
ไปไหนอะไม่ได้ไป
ยืน ยืนจับลำไยบอกว่าสวัสดีแปดปีแล้วค่ะ
โหยังหล่อเป็นทองเลย
ครบแปดปีครบแปดปีวันเนี้ย
แล้วเขาอยู่บ้านเรามาแปดปีแล้วเหรอ
เออส่งมาเนี่ย
รอเลย
โหพ่อ หัวสีอะไรอะ
ผมทองเลยอะ ผมแดงแดง
ขวัญมาเร็วฉันไม่ไหวอะขวัญแล้วมาสร้าง energy แล้วแต่ขอสร้าง energy แล้วก็ห้าทุ่มแยกย้ายนะขวัญบอกว่านานไปพี่บุ๋มห้าทุ่มอะขวัญเองก็ไม่ไหว
ก็ก็ขึ้นป้ายไว้ดิ แล้ว
รับแขกถึงสี่ทุ่ม
เออ เชิญเชิญออกจากบ้านตอนสี่ทุ่ม ให้เวลาเดินอย่างนี้ไปขึ้นรถสองนาที
หรือต้องกินกาแฟแก้ววะ หน้าใสมากคิดว่ายี่สิบสามยี่สิบสี่โอ้โห
โอ้โห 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 โอ้โห
ตอนยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่ะจะพรึงกว่านี้อีกคุณพี่
นี่กูเสีย
หาอะไรเผ็ดๆกินกันอะไรดีล่ะสั่งหม่าล่าไหมต้มหม่าล่ามากินอะไรอย่างงี้ไหม เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วเว้ยพี่เก่งทำไงดีอ่ะคุณพระคุณเจ้าขอพลังหน่อยค่ะ เดวก็ไม่ไหวอ่ะมันเหนื่อยอ่ะ
ก็ไปกอดป้าบุ๋มทีดิ
ขอเข้าห้องน้ำก่อน โอ๊ยทำไงดีอ่ะ พ่อหนูไม่ไหว พ่อหนูไม่ตื่นพ่อ พ่อเจนเจน เจน เจน หนูไม่ตื่น
อยากตื่นไหม
คาริน เยอะมาก อะไรล่ะ
หืม
หมูกระทะ ไม่ไหวอะน้ำหนักไม่ลงแล้วด้วย
แอนเฮ้ยแอนหลับเว้ย เกม นับนับทีมหลับคาทีม
พี่แอน
ฟังหน่อยแล้วไอ้อ้วน ไอ้เต้าอ้วน เต้าไอ้อ้วน
หลับเห็นนับอยู่มานานไม่เลย
นี่ว่าว่ะอุ๊ย อันนี้มันอยู่ในส่วนหนึ่ง
ฮัลโหลคุณแม่ครับ
โอ้แล้วก็ผม น้อง น้องเขาลืมของในแม่บนโต๊ะเดียวอ่ะ
ของเราเอง
ไม่ใช่ของน้องเขา
ของเอาของแถมลูกค้าป้า
เออ นะ
น่ารักปะ เอฟอะไรอะเธอไปเลยค่ะไปซื้อเองเลยค่ะ
เขาเสร็จแล้วใช่ไหม เขา
ในทอยอาร์อัส
อ๋อเขาเอาบอลไปต่อที่อื่นอีกด้วย
หรือว่าจะไปกดตุ๊กตาทำคอนเทนต์
เฮ้อ
แก้เครียด
เฮ้อ เฮ้อเก่งหันแฟบเลยไว้พอมากดตุ๊กตาเก่งหันแฟบเลย
ฮะ บอกว่าอะไรนะ
หรือว่าจะไปกดตุ๊กตา
จะไปกดตุ๊กตา
โอ้โหให้เก่งแพ็คของดีกว่าอีก
ทำคอนเทนต์
อุ้ย
ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์กว่า
สนุกมากอะกดตุ๊กตา
ทำอะไรดีอะ เลโก้ขวัญก็อยากนะเนี่ยขวัญไม่ได้หรอกพี่บอลไม่อยู่ขวัญ
ฮะ มาเดี๋ยวไม่ไปเลโก้แล้ว
<laughs> โมเดลเราไม่ไป
เดี๋ยวไม่อยากกลายเป็นลูกหมาตกน้ำแล้วผม
แหม่เดว ดูกระติกน้ำปูเจนี่มันเลิศนะมันมีไฟแบบ แอล จี บี ที คิว อยู่ที่ใต้ตูดวะ
ไปเลย
ไฟใส่รุ้ง
มันจะเตือนไง ให้เรากินน้ำ
หรือว่าเรากินน้ำมาเลือดเราอาจจะหนืดตอนเนี้ย
ต้องกินน้ำให้เยอะ
ใช่ไหม
เนี่ยพอกินเสร็จมันก็จะมีไฟขึ้น แล้วก่อนกินมันก็จะเตือน
คิวบอกว่าพี่บอลอีกครึ่งชั่วโมงถึงจะออกไหมไม่ออกค่ะ ไปไหนเอ่ย ลองหยุดอยู่บ้านดูอาจจะรู้สึกดีขึ้น ให้พี่บอลกลับบ้านบ้างให้เขาไปอยู่กับแฟนเขาบ้างคุณแอนนี่อ่ะเฮอแอนอ่ะ
โอ้พี่บอลมา
อ๋อคืออะไรเขาบอกว่าเออไม่ค่อยอยากอยู่ แต่เห็นไปนั่งรอกลับบ้านรีบห้าโมงครึ่งปุ้งเป้งกลับไปรอแล้ว นี่
น้องเขมาบุญชูบุญใจเป็นยังไงสบู่เป็นไงชอบไหม
นับผิดแล้วสินับผิดเลย นะ
พี่บอลขำให้พี่บอลเขาไม่มีเวลาส่วนตัวกับแฟนสาวเขาบ้าง
มันยังมีประโยชน์นะ
อะไรคะ
แต่ว่าเทปไม่มีเสียง
หนูทำไงดีเนี่ยหนูไม่ไหวอ่ะ นอนดู Netflix ไม่ชอบไม่ชอบดูหนังดูหนังอ่ะเป็นคน
อืม
ดูหนังฟังเพลงไม่ได้เป็นคนดูแล้ว
อีกยี่สิบนาที
เหมือนพี่ก็
อิน
ไออีกสิบห้านาที
ไม่นอนดูหนังมันไม่
มันอินอ่ะ
ไป
เอา
อยากหาหมาหมาล่าหม้อไฟกินอะไรเงี้ยขวัญยังอยู่ไหมมีไหมขวัญ สั่งหมาล่าเอ้ยให้ยจุ่มต้มไหมเรามีนี่
อืม
เราก็ซื้อแค่หมูไง ได้ปะ
มันเสียไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หนู
อะไร
น้องเพิ่งไอเนี่ยใหม่
น้ำซุปอ่ะ
น้ำซุปอะไร เจนนะหนูสั่งหนูซื้อมาเป็นซุปหม่าล่า เป็นเป็นไรไหนเล่าสิ แบบวันนี้มันมันขี้เกียจอะ แต่ก็ไม่อยากนอนแล้วนึกออกไหม แต่ก็ไม่อยากตื่น
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ